สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ หน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายนะครับ โดยช่างมณเฑียรนะครับ วันนี้นะครับรีวิวอยู่หกกระบอกนะครับ นี่นะครับ สนใจกระบอกไหนทักมาได้นะครับ ลูกค้านะครับ มาดูกระบอกแรกกันนะครับ ตัวนี้เป็นทรงกำคอนะครับทรงกำคอนะครับ ปิดท้ายสแตนเลสนะครับ ท้ายสแตนเลสนะครับตัดลายด้วยกระพี้ชิงชันนะครับเนาะ ท้ายประดูนะครับ ตัวนี้เนาะ ทรงกำคอท้ายประดูนะครับ แกะลาย checker ตรงคอนะครับ ตรงกระโจมมือนะครับเนาะแกะลาย checker นะครับนะครับ แกะลาย checker แบบลึกๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น <coughs> รางไอ ชิงชันนะครับเนาะฝังทองเหลืองนะครับ ตัวแรกนะครับ เป็นรุ่นท็อปนะครับ ตัวนี้เนาะปีก roller ห้าสิบเซนนะครับ ระยะชักอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับ ทิ้งปลายอยู่ที่สี่สิบห้านะครับ กระบอกนี้เนาะเป็นราง เป็นปืนศูนย์ครับ ศูนย์เปิดข้างนะครับเนาะ ครับศูนย์หน้าหลังเปิดข้างนะครับ ตัวนี้เนาะ ศูนย์หน้าจะเป็น fiber optic นะครับ เปิดข้างด้านขวานะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ ชักเจ็ดสิบนะครับ ไม่ยาวจนเกินไปนะครับ จะออกมินิมินินะครับ ท้ายก็จะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเนาะจะเพียวๆนะครับ น้ำหนักประมาณสองโลครึ่งนะครับ กระบอกนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับ กระบอกนี้นะครับ ครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ ไม่เกินห้าพันนะครับ กระบอกนี้เนาะ ตัวเลขกลมๆก็ไม่เกินประมาณห้าพันนะครับ กระบอกนี้นะครับ ครับ จะเป็นปืนศูนย์ครับ เป็นรางชิงชันฝังทองเหลืองนะครับ รุ่นท็อปเลยนะครับ กระบอกนี้เนาะ ปิดท้ายสแตนเลสนะครับนี่ครับ ลาย checker ตรงคอนะครับ ดูลวดลายสวยงามนะครับ ประดูนะครับ <coughs> ครับเข้มๆเลยนะครับประดูนะครับเนาะ ครับ สนใจก็ทักมานะครับ ครับกระบอกนี้นะครับ สำหรับกระบอกต่อไปนะครับ กระบอกต่อไปเป็นไอ้ นี่ครับ กระพี้เขาควายนะครับ พันท้ายเนาะกระพี้เขาควายนะครับ แกะคอลายนะครับ แกะลาย checker ตรงกระโจมมือนะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับ พีเขาควายนะครับ ครับ ปิดท้ายด้วยสแตนเลสนะครับ ตัวนี้นะครับ จะตัวนี้จะเป็นรางประดู่นะครับ รางประดู่นะครับ เป็นรางไม้ธรรมดานะครับ ไม่ได้ฝังทองเหลืองนะครับ ชักอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับ กระบอกนี้เนาะ ทิ้งปลายสามสิบห้านะครับ ครับกระบอกนี้นะครับ ปีกค้างคาว สี่สิบห้าเซนนะครับ กระบอกนี้ครับ ออกจะมินินิดหน่อยนะครับ สำหรับสำหรับไม้กระพี้เขาควายกระบอกนี้ครับ ลายสวยนะครับ กระบอกนี้นะครับเนาะ พี้เขาควายนะครับ นี่ครับ เข้มๆเลยนะครับกระพี้เขาควายกระบอกนี้นะครับเนาะ แกะลาย checker ให้เรียบร้อยนะครับ <coughs> ครับ สำหรับกระพี้เขาควายกระบอกนี้อยู่ที่ สี่พัน นะครับเนาะยังไม่รวมส่งนะครับ เป็นรางไม้ธรรมดานะครับ ครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้านะครับ ต่อโดยตรงได้นะครับช่างมณเฑียรนะครับหรือว่า add ไลน์มาตามเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้านะครับช่างมณเฑียรนะครับติดต่อโดยตรงได้นะครับ <coughs> ครับ สี่พัน นะครับเนาะค่าจะส่งก็ประมาณ สองสามร้อย นะครับเนาะ ครับ สำหรับกระบอกที่สามนะครับ ตรงนี้จะลงเงานะครับเนาะ เป็นไม้ไม้กับพี่เขาควายเหมือนกันนะครับ เคลือบเงานะครับเนาะตัวนี้นะครับ แกะลาย checker เหมือนกันนะครับกระโจมมือกับคอนะครับ คอลายนะครับ ไกก็จะเป็นไกอลูมิเนียมนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับ ปิดท้ายสแตนเลสเหมือนกันนะครับ <coughs> ทุกกระบอกนะครับปิดท้ายสแตนเลสนะครับทรงกำคอนะครับ รางก็จะเป็นรางชิงชันนะครับเคลือบเงาเหมือนกันนะครับสำหรับกระบอกนี้ เป็นรางไม้ฝั่งทองเหลืองครับชิงชันเนาะ ครับ ไกเซฟนกนะครับปีกโรลเลอร์ ห้าสิบเซนนะครับ ทิ้งปลายอยู่ที่สี่สิบห้านะครับ <coughs> ชักเจ็ดสิบห้านะครับกระบอกนี้นะครับ ครับ ไม้แผ่นเดียวกันนะครับแต่ว่าการทำ ทำสีคนละแบบกันนะครับเนาะอันนี้จะเป็นเคลือบออกกึ่งเงากึ่งด้านนะครับตัวนี้เนาะ กระบอกนี้จะเป็นเคลือบเงาไปเลยนะครับ ไม้ แผ่นเดียวกันครับ สีแตกต่างกันมากนะครับดูนะครับเนาะวิธีการทำนะครับคนละแบบนะครับ ลูกค้าท่านไหนชอบสไตล์ไหนก็แจ้งมาได้นะครับเนาะ จะเอาแบบกึ่งเงากึ่งด้านนะครับ ออกดำๆนิดหน่อยนะครับหรือว่าเคลือบเงานะครับ สไตล์จะคนละแบบกันนะครับ สำหรับกระบอกนี้ก็ยังว่างนะครับกระบอกนี้นะครับ เป็นไม้แดงนะครับอันนี้ก็ลงเงาเหมือนกันนะครับตัวนี้ผมลงเงาเนาะ ลงเงาให้นะครับเป็นรางชิงชันนะครับ รางชิงชันรางไม้ชิงชันนะครับ ตัวนี้นะครับสนใจก็ทักมาได้นะครับ ครับ บอกนี้ก็อยู่ที่ สี่พัน นะครับเนาะ ไม้แดงครับ เข้มๆนะครับ <coughs> สำหรับมือสอดนะครับมือมีหนึ่งกระบอกนะครับเนาะตัวนี้นะครับ สามพันห้าร้อย นะครับเป็นรางอลูนะครับ สามพันห้าร้อย นะครับ ค่าจัดส่งสองร้อยนะครับรางอลูนะครับเป็นรางปืนศูนย์นะครับเนาะ สามารถติดศูนย์เล็งได้นะครับ ตัวนี้ก็จะติด roller ไปนะครับถ้าว่าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับเนาะ เป็นมือสอดนะครับ ประดูเข้มๆเลยนะครับทรงมือสอดนะครับดูนะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ สำหรับกระบอกนี้ก็ ครับ เป็นประดู่เหมือนกันนะครับเนาะประดู่นะครับเข้มๆเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับแกะลาย checker เหมือนกันนะครับ จะเป็นไอ้ รางอลูสเปคเหลี่ยมตันนะครับตัวนี้เนาะ รอไกกับไอปีกมาก็สามารถส่งได้นะครับตัวนี้นะครับ สำหรับกระบอกนี้ก็อยู่ที่ สี่พัน นะครับ ถ้าว่า ไอปีกมาหรือว่าไกลมาเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณ สี่พัน ครับ รวมส่งนะครับ กระบอกนี้นะครับ นะครับ action จะมีแก้มสองฝั่งนะครับ แกะคอลาย checker นะครับ นี่ครับ แก้มจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ดูกันนะครับ สนใจแบบไหนทักมาได้นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ <coughs> เนาะ มีหลายรูปแบบหลายสไตล์นะครับ หลายราคานะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ ครับ จะแบบรุ่นท็อปได้นะครับนี่ครับ รุ่นท็อปแบบเพียวๆนะครับ ไม่หนักนะครับ สองโลครึ่งนะครับ ช่างนะครับสองโลครึ่งเนาะรางปืนศูนย์นะครับ ศูนย์เปิดข้างนะครับ ครับ มีหลายราคานะครับ แจ้งมาได้นะครับ สนใจกระบอกไหนนะครับ
Without feeling
กับพี่เขาควายมีสองกระบอกนะครับ ไม้แดงกระบอกหนึ่งนะครับ แล้วก็มือสอดหนึ่งกระบอกนะครับ ครับ
I saw they will be happy,
แจ้งมาได้นะครับ ครับ
no matter what they say.
ฝากติดตามช่อง YouTube นะครับ หน้าไม้เชียงรายนะครับ
Wanna hold you,
มีผลงานก็จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ ครับ ช่างมณเฑียรนะครับ
only sing about
มีไม้สวยๆนะครับ มีรูปแบบหน้าไม้ action ใหม่ๆ ก็จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ ครับ สนใจเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้า นะครับ ติดต่อโดยตรงได้นะครับ
with you.
หรือว่า add ไลน์มาตามเบอร์โทรได้นะครับ ครับ
'Cause I wanna
สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
'Cause I wanna be with you. I wanna go with you. I'll stay with you.